อาจจะทำเออมาสอนวิธีการทำปุ๋ยพวกใช้เองอะไรเงี้ยลดต้นทุนการผลิต
มี ใหม่ๆบ้างไหมที่ว่ามันออกนอกฤดู ลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย
โลละสองร้อยใช่ไหม
เออตอนนี้มันโลร้อยกว่าแล้วเนี่ย
ชมพู่ที่ขายนี่ได้โลละร้อยกว่าแล้วเหรอคะ
ไม่
อนาคตเดือนหน้าถึงแน่นอนเลย
ตอนนี้ตอนนี้ไหนแสนแปดสิบถึงไหม
น่าจะอยู่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เดือนหน้าร้อยกว่า
เดือนหน้า
กล่าวเองกล่าวเอง
ไม่ใช่กะมันเป็นของมันของปีเลยสามเดือนตั้งแต่เดือน
วัฏจักรเขามีอยู่
สิงหากันยาตุลาสามเดือนนี้ถึงร้อยแน่นอน
ภายในสามเดือนนี้ได้จะอยู่ร้อยกว่าจะมากน้อยแค่ไหนแล้วแต่
แสดงว่าเป็นนอกฤดู
ครับเป็นนอกฤดู
เป็นนอกฤดู
ให้อาจารย์สอนเทคนิคการทำนอกฤดู
ก็คือในเรื่องทำนอกฤดูมีชมพู่
จะใช้สารตัวไหน
มะม่วงด้วยค่ะฝรั่ง
ฝรั่ง
ไม่ต้อง
ฝรั่งมันทั้งปีอยู่แล้ว
แล้วก็การกำจัดแมลงวันทองที่ได้ผลที่สุดคืออะไรเงี้ยเรื่องแมลงวันทองนี่ตัวสำคัญเป็นศัตรูที่
ฉี่จะแถม
เนี่ยใช่ไหมแถมแมลงวันทองถูกป่ะเฮ้ย
เอาไปหมักแค่
เออมา
แล้วได้ผลไหม
ไม่ไม่เคยใช้ผมไม่ได้พูดมันไม่เคยเอาฉี่
เอาเอาลุงวิทย์เขาลองแล้วได้ผล
เหรอ
เขาลองแล้ว
ไหมกี่วันนะสิบห้าวัน
มันเป็นอหิวาตาย
เห็นประมาณบอกเลยนะ
เอาตัวมันเองมามาสี่สิบแปดชั่วโมง
จัดแมลงวันทองทำนอกฤดูทำยังไงให้ลูกใหญ่เนาะ
ลูกใหญ่ลูกดกแล้วก็แล้วก็ไอเนี่ยอย่างที่อาจารย์ว่านะการทำสวนไม้ผลแบบสมัยใหม่นะได้อยากอยู่รู้เทคนิค
ไม่ต้องให้ความจำกัดความคำว่าทำเทคนิคในการทำอะไรสมัยใหม่
อ่าเนี่ย
มันแตกต่างกับรุ่นเก่าหรือปัจจุบัน
มันยังไง
เงี้ยบางทีเราไม่รู้ว่าเออไอเทคนิคใหม่ที่ว่าเนี่ยมันเป็นอะไรยังไง
คืออะไรพูดให้งงพูดให้สงสัย
แล้ว
จะได้มาอบรม
จะได้มาอบรม
ครบทุกคนที่เขียนอย่าง
แล้วตัวนี้อยากรู้เรื่องเรื่องพวกข้าวมีไหม
เรื่องอะไรก่อนว่ามีไอ้เรื่องข้าวนี่คือ
อยากรู้ด้านไหน
ด้านไหนยังไง
ก็ก็คือก็อยากรู้ว่าคืออยากรู้ว่ามันจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โรคแมลง
ทำแบบอินทรีย์หรือทำ
อ่าก็เนี่ยอยากอยากรู้ช่วงเพราะตอนนี้ทำทำ
เคมีอยู่
เคมีอยู่
อยากรู้ว่าทำแบบอิน